สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนากรกฎ ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะหรือครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนการงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงความรักด้วยนะคะและท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ถ้ามีโชคมีลาภโชคลาภของท่านมาจากตรงไหนมารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นก็ต้องเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะชาวราศีกรกฎการงานของท่านนะคะยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะถ้ามีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวรวมไปถึง เรื่องเงินเงินทองทองนะคะท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะและการเดินทางอาจจะเป็นการเดินทาง บางสถานที่ท่านต้องไป ไปซ้ำนะคะคือพูดง่ายๆไปแล้วต้องไปอีก ไปซ้ำๆเนื่องจากว่าท่านกำลังมีเป้าหมายบางอย่างเกี่ยวกับสถานที่บางสถานที่อาจจะเป็นการติดต่องานหรือว่าอาจจะเป็นการพูดคุยธุระที่สำคัญ ด้วยความที่ว่าครั้งแรกไม่สำเร็จท่านอาจจะต้องมีความพยายามทำซ้ำส่งผลให้ท่านจะต้องเดินทางไปกลับไปกลับหรือบางท่านนะคะถ้ากำลังยื่นเอกสารบางอย่างจะสำเร็จนะคะแต่ว่าอาจจะต้องแก้ไขกับปัญหาบางอย่างก่อนฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ขอให้ท่านระมัดระวังละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในครั้งแรกการพูดคุยท่านก็จะต้องวางแผนการพูดคุยให้ดีๆการยื่นเอกสารต่างๆท่านก็จะต้องดูให้ดีๆตรวจเช็คให้รอบคอบก่อนที่จะยื่นและถามให้ชัดเจนว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะถ้าท่านรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่าท่านผ่านฉลุยเพราะว่าปัญหาบางอย่างนะคะจะเกิดจากความที่ว่าท่านไม่ค่อยละเอียดรอบคอบ ทำอะไรรวดเร็วจนเกินไป ใจร้อนวู่วาม ฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นลงบ้างนะคะ การที่ท่านทำงานอะไรก็ตาม ต้องเช็คให้ดีๆ ก่อนที่ท่านจะส่งงานค่ะ แม้แต่การเซ็นเอกสารต่างๆนะคะ ท่านก็จะต้องอ่านให้รอบคอบ อ่านทุกตัวอักษร อ่านทุกบรรทัด ใครจะเร่งท่านไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบนะคะ อ่านให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือเซ็น มีข่าวดีจากการพูดคุย ติดต่อผลประโยชน์นะคะ ท่านใดที่ตั้งใจว่าจะเดินทางเพื่อพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญทำได้ในช่วงครึ่งเดือนแรก จะประสบความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมท่านกับท่านอึดอัดกับเรื่องนี้จังนะคะ มันจะมีเรื่องอึดอัดลำบากใจอยู่บ้าง และท่านเองก็พยายามที่จะปลีกตัวออกมานะคะ อาจจะอึดอัดใจกับใครบางคน หรือว่าเรื่องบางเรื่องท่านมีความอึดอัดใจ หรือวิตกกังวลใจว่า เอ๊ะ เรื่องนี้จะสำเร็จไหม เอ๊ะ สิ่งที่เราคุยไปจะได้รับคำตอบออกมาในรูป คือพูดได้ง่าย มี มีสิ่งที่ต้องรอและรุ้นและอึดอัดใจนะคะ เพราะว่าบางครั้งสำหรับการรอคอยมันก็ส่งผลให้ท่านมีความรู้สึกว่า เออ อึดอัดใจนะ อยากจะได้รับคำตอบเร็วๆ ฉะนั้นนะคะ ทำให้เต็มที่ไม่ต้องวิตกกังวลใจ ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ถ้าท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุม ยังไงท่านก็ต้องแก้ไขกับปัญหาได้แน่นอน และปัญหาจะไม่เกิดหากท่านนั้นรอบคอบกับทุกๆเรื่องนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำ จะได้ทำงานที่ไม่อยากทำ มีเรื่องอึดอัดใจเข้ามาอยู่บ้าง แต่ผลงานออกมาดีนะคะ แต่ให้ท่านระมัดระวังนิดนึง ท่านเป็นคนที่ปากกับใจค่อนข้างที่จะตรงกัน ฉะนั้นบางเรื่องท่านสามารถคิดได้ แต่อย่าพูดออกมาจะเป็นผลดีกับตัวท่านที่สุดนะคะ ให้ท่านพูดแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คือพูดง่ายๆ พูดยังไงมักจะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าท่านพูดดีสิ่งดีๆจะเข้ามา แต่ถ้าท่านพูดไม่ดีก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้าง หรือทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ฉะนั้นพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ตั้งใจที่จะโปรโมทสินค้าได้นะคะ ตั้งใจที่จะพูดคุยกับลูกค้าก็จะสำเร็จ ท่านใดที่ตั้งใจว่าจะพรีเซนต์งาน จะจะเสนองานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องพยายามมากหน่อยนะคะ อย่าท้อแท้ ถ้าได้รับการปฏิเสธในครั้งแรก ท่านจะต้องพยายามทำซ้ำจึงจะสำเร็จ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดการเดินทางนะคะ อาจจะมีติดขัดอยู่บ้างในการเดินทาง แต่จะเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเท่านั้น โดยภาพรวมการทำงานในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ถือว่า ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีปัญหาอยู่บ้างแต่เป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยแต่สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับท่านคือท่านมักจะวิตกกังวลใจไปเองฉะนั้นนะคะไม่ต้องคิดลบไม่ต้องวิตกกังวลใจทำให้เต็มที่ทุกเรื่องท่านจะทำสำเร็จมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะโอ้โหการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกบอกได้เลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรียกได้ว่าท่าน ยิ่งมีงานทำหลายช่องทางท่านยิ่งได้เงินเข้ามาเพิ่มเพิ่มมากขึ้นบางท่านกำลัง โต้แย้งใช่ไหมคะว่าก็แหงก็เราทำงานมากกว่า หนึ่งอย่างขึ้นไปเราก็ต้องมีรายรับมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปที่ผ่านมานะคะท่านท่านมีบ้างไม่มีบ้างนะสมมุติถ้าท่านรับงานพิเศษหรือว่ารับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำที่ผ่านมางานเหล่านี้อาจจะหายไปบ้างหรือเข้ามาแบบเข้ามาบ้างไม่มาบ้างแต่ว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้งานพิเศษงานจ็อบจะเข้ามาถี่กว่าปกตินะคะและท่านจะมีข่าวดีด้านการงานค่ะโอกาสใหม่ๆด้านการงานและการเงินจะเข้ามาหานะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูจะได้รับการช่วยเหลือในวันที่ท่านติดขัดมีปัญหาถ้าการเงินมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดและการแก้ไขปัญหาให้ท่านนำข้อนี้นะคะไปประยุกต์และปรับใช้กับการทำงานหรือว่าการหาเงินของท่านได้เลยนะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหม่หรืออาจจะได้ลูกค้าที่น่ารักน่ารักเข้ามาอุดหนุนสินค้าทีละเยอะๆนะคะงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงหากรับซ่อม service งานบริการต่างๆลูกค้าจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าเขานิยมชมชอบนะคะและเขาจะแนะนำกันปากต่อปากฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามขอให้ท่านนะคะทำให้เต็มที่ ต้อนรับขับสู้ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่า คือพูดง่ายๆนะคะ ยิ้มแย้มเสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มอย่าหน้าบึ้งหน้างอนะคะเพราะว่าในช่วงนี้งาน จะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติด้วยนะรายรับเข้ามาดีคือพูดได้ง่ายเหนื่อย แต่จะคุ้มค่าเหนื่อยที่ผ่านมาเหนื่อยแล้วได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ช่วงนี้เหนื่อยแล้วคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนค่ะ และมีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะสำหรับบางท่านท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวรอคอยคำตอบเรื่องเงินเงินทองทองท่านจะได้รับข่าวนั้นนะคะและที่สำคัญมีโอกาส ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ ถ้าบางท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรายจ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการทำงานอาจจะเป็นการลงทุนเพิ่มหรือว่าซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นการซื้อทดแทนของเก่าเพื่อ อ่า ที่ใช้มานานหรืออาจจะเป็นการซื้อทดแทนของเก่าที่ชำรุดหรือซื้อเพิ่มเติมเพราะว่าบางท่านรับจ็อบรับงานพิเศษใช่ไหมคะต้องซื้อนั่นซื้อนี่เพิ่มเติมจะมีรายจ่าย ที่ท่านไม่อยากจ่ายเข้ามาด้วยนะคะ และที่สำคัญมีโอกาสได้สิ่งของที่ท่านอยากได้และบางท่านจะเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างที่จะมีราคาพอสมควรสำหรับตัวท่านถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อนะคะ บ้านรถที่ดินจะให้โชคให้ลาภค่ะมีโอกาสได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะหรืออาจจะ บางท่านอาจจะได้รับเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยภาพรวมการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ก็อย่าประมาทด้านการใช้เงินนะคะท่านหมุนเงินได้แต่ให้ระวังการใช้จ่ายให้มากๆก็พอในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะการเงินถ้าติดขัดมีปัญหาบอกได้เลยว่าหมุนเงินได้แน่นอนมาที่ความรักของท่านกันบ้างสำหรับคนโสดความรักในช่วงครึ่งเดือนแรก ความคือใช้คำว่า ท่านไม่โฟกัสเรื่องของความรักจะว่าปิดตายก็ไม่ใช่แต่ไม่ค่อยจะ ใฝ่เรื่องของความรักท่านกำลังมีเป้าหมายบางอย่างหรือบางท่านก็กำลังสนุกกับการทำงานการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพราะว่ามันจะมีข่าวดีหรือว่าโอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะถึงแม้จะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะเพราะว่ารายจ่ายบางอย่างที่เกิดขึ้นท่านไม่อยากจ่ายแต่ก็ต้องจำใจจ่ายจะมีเข้ามาแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างมีความสุขดีค่ะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ